อวตังสกสูตร ตอนที่ 74 ดอกบัวในกองเพลิงแห่งราคะ สุธนกุมารเข้าเฝ้านางคณิกาวสุมิตรา เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่าน ร่วมเดินทางไปกับสุธนกุมาร ในหัวข้อเรื่อง ดอกบัวในกองเพลิงแห่งราคะ สุธนกุมารเข้าเฝ้านางคณิกาวสุมิตรา เพื่อทลายกำแพงแห่งศีลธรรมจอมปลอม และเข้าให้ถึงหัวใจแห่งมหากรุณาที่ไร้การตัดสิน สุธนะหลังจากที่ได้กราบลาท่านภิกษุณีแล้ว ก็ได้ออกเดินทางมุ่งลงสู่ทิศใต้ต่อไป ด้วยจิตที่องอาจและไม่หวั่นไหว จนกระทั่งมาถึง เมืองรัตนวายูหะ ณ ที่นั้นเขาได้เที่ยวเอ่ยถามผู้คนว่า ท่านรู้จักหญิงนางหนึ่งนามว่าวสุมิตราหรือไม่ ผู้คนทั้งหลายต่างก็หัวเราะเยาะ แล้วตอบว่า ใครเล่าจะไม่รู้จักนาง นางคือหญิงคณิกาที่งดงามที่สุดในเมือง นางเป็นผู้มอมเมาบุรุษให้ลุ่มหลง และทำลายครอบครัวมานับไม่ถ้วน ท่านผู้เป็นนักพรตจะไปหานางด้วยเหตุอันใด สุธนะเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็บังเกิดความลังเลสงสัยขึ้นในใจ แต่ด้วยศรัทธาที่มั่นคงต่อคำสอนของกัลยาณมิตร เขาก็ได้สลัดความลังเลนั้นทิ้งไป แล้วมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์ของนาง เมื่อไปถึงเขาก็ได้พบว่าคฤหาสน์ของนางนั้นงดงามและประดับประดาอย่างวิจิตร ดุจดังวิมานของทวยเทพ และเมื่อเขาได้พบกับนางคณิกาวสุมิตรา กัลยาณมิตรท่านที่ 25 เขาก็ได้พบว่า นางมีรูปโฉมที่งดงาม และเปล่งประกายรัศมีแห่งคุณธรรม จนเกินกว่าสตรีใดๆ ที่เขาเคยพบมา สุธนะได้ก้มลงกราบแทบเท้าของนางด้วยความเคารพอย่างสูงสุด โดยมิได้มีความรังเกียจในอาชีพของนางแม้แต่น้อย แล้วกล่าวแนะนำตนเอง พร้อมทั้งเล่าถึงการเดินทางที่ผ่านมา และได้ทูลถามคำถามเดิม นางวสุมิตราได้มองสุธนะด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ จากนั้นจึงได้มอบบทเรียนที่ 25 ให้แก่เขา นางได้สอนถึง อุบายอันแยบใหญ่ ในการใช้ราคะเป็นเครื่องมือนำพาสรรพสัตว์สู่การหลุดพ้น นางได้กล่าวว่า ดูก่อนกุลบุตร เราได้บรรลุถึงประตูแห่งการหลุดพ้น ด้วยการดับไฟราคะ โดยปราศจากความยึดมั่น สำหรับผู้ที่เดินทางมาหาเราด้วยจิตที่เปี่ยมด้วยราคะนั้น เมื่อเขาได้เห็นเรา ความเร่าร้อนในใจของเขาก็จะดับลง เมื่อเขาได้สัมผัสเรา เขาก็จะเข้าถึงสมาธิอันเป็นทิพย์ และเมื่อเขาได้สนทนากับเรา เขาก็จะบังเกิดปัญญาญาณ และหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งกิเลสโดยสิ้นเชิง เราเป็นดั่งยาถอนพิษ สำหรับผู้ที่ถูกพิษแห่งราคะเล่นงาน บทเรียนที่สุธนะได้รับจากกัลยาณมิตรท่านที่ 25 คือ การเข้าถึงสุดยอดแห่งอุบายโกศล การก้าวข้ามขั้วแห่งดีชั่ว นางวสุมิตราคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุด ของหลักการที่ว่า สำหรับผู้ที่ตรัสรู้แล้ว นั้นไม่มีสิ่งใดที่ดีหรือชั่วโดยตัวของมันเอง แม้แต่ราคะ ซึ่งเป็นกิเลสที่ร้ายแรงที่สุด ก็ยังสามารถถูกแปรเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังในการปฏิบัติธรรมได้ นางมิได้ร่วมไปกับกิเลสของพวกเขา หากแต่นางใช้พลังงานแห่งกิเลสนั้นเป็นเชื้อเพลิงในการเผาทำลายตัวกิเลสเอง มหากรุณาที่ไร้เงื่อนไข พระโพธิสัตว์ย่อมไปในที่ที่ความทุกข์มีอยู่ นางวสุมิตราได้เลือกที่จะไปช่วยเหลือผู้คนที่ตกอยู่ในห้วงทุกข์ที่ลึก และน่ารังเกียจที่สุด นั่นคือห้วงทุกข์แห่งตัณหาราคะ เป็นการแสดงออกถึงมหากรุณา ที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง และไม่ตัดสินผู้ใด นักเล่นแอแปรธาตุทางจิตวิญญาณ นางเปรียบประดุจนักเล่นแอแปรธาตุผู้เป็นเลิศ ผู้สามารถยิบเอาตะกัว คือราคะอันไร้ค่า แล้วแปรเปลี่ยนมันให้กลายเป็นทองคำ คือโพธิญาณได้อย่างน่าอัศจรรย์ นี่คืออานุภาพสูงสุดของปัญญาและกรุณาที่ทำงานร่วมกัน แต่แล้วหลังจากที่ได้แสดงธรรมจบ นางวสุมิตรา ก็ได้กล่าวแก่สุธนะว่า ดูก่อนกุลบุตร ความรู้ของเรานั้นมีอยู่เพียงเท่านี้ เรารู้แจ้งในอุบายแห่งการดับไฟราคะ แต่เรายังไม่อาจอย่างรู้ได้ถึงจริยาวัตรอันมั่นคงดุจดังภูเขา ของพระโพธิสัตว์ ผู้ไม่เคยหวั่นไหว เธอจงเดินทางลงสู่ทิศใต้ต่อไปณเมืองสุภปารังคมา จะมีคฤหบดีผู้หนึ่งนามว่าเวทิละ เธอจงไปถามท่านเถิด ท่านจะชี้แนะแนวทางที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านี้ให้แก่เธอได้ แล้วสุธนกุมารก็ได้กราบลานางวสุมิตรา แล้วออกเดินทางต่อไป ด้วยโลกทัศน์ที่ได้ถูกทลายลง และสร้างขึ้นใหม่โดยสิ้นเชิง บัดนี้เขามองไม่เห็นเส้นแบ่งระหว่าง ความดีและความชั่ว ความบริสุทธิ์และความแปดเปื้อนอีกต่อไป เขามองเห็นแต่เพียงมหากรุณาที่สำแดงตนออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน เพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์ ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเรา จะเดินทางไปพร้อมกับสุธนกุมาร สู่เมืองสุภปารังคมา เพื่อไปเข้าเฝ้าคฤหบดีเวทิละ กัลยาณมิตรท่านที่ 26 และค้นหาว่า อะไรคือรากฐานอันมั่นคง ที่ทำให้พระโพธิสัตว์สามารถดำรงอยู่ได้ท่ามกลางโลกที่ผันผวนปรวนแปร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร